สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง กับข้าวเช้าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นเมนูอยู่สองอย่าง ก็คือ แกงเห็ดรวมค่ะพี่น้อง ก็เห็ดฟาง เห็ดอิหยังแหน่ต่างๆ หูหนูค่ะพี่น้อง เห็ดไทยๆ เนาะค่ะพี่น้อง ก็ใส่หน่อไม้แหน่นิดๆ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างที่หนูอบหม้อทอดให้เบิ่งเมื่อกี้ค่ะพี่น้อง มาจ้า เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาลงมือเฮ็ดแกงเห็ดก่อนนะคะ แกงเห็ดก็เฮ็ดสไตล์บ้านๆ สไตล์ของหนูนี่แหละค่ะพี่น้อง บ่มีสูตรคือเก่าจ้ะ เฮ็ดกินกันเองค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดกับหน่อไม้หน่อยหนึ่งค่ะ ก็มีผักอีตู่ แล้วก็มีบักเขือพวงค่ะพี่น้อง บักเขือพวงหนูสิใส่แบบจั่งซี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าข้อดีของมันคือว่าเวลาสุกแล้วเฮาจับเป็นจั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง เข้าปากเลยค่ะ ทีเดียวเข้าปากเลยค่ะ ถ้าตักเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่หนูว่าบ่แซ่บ นี่ค่ะ จับม้วนเข้าปาก แซ่บค่ะพี่น้อง ลองแกงมาเด้อค่ะ แบบนี้ค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง แกงเห็ดหนู หนูก็จะใส่น้ำปลาร้ากับผงชูรส แล้วก็น้ำปลานิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง ซิมแล้วรสชาติแซ่บแล้วค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่ผักอีตู่ ก็ปิดไฟกินได้เลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆ บ้านๆ ของหนูกินง่ายๆ ค่ะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งข้าวกินกันเลยจ้า ได้แล้วจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ง่ายๆ บ้านๆ ค่ะ กับบรรยากาศฝนตกรินๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เสียงฝนก็ลง มาซดแกงเห็ดฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง ควนทวนๆ นี่ค่ะ ใส่ผักอีตู่ ใส่บักเขือพวงเป็นขวนเป็นขวนคือหนูว่าค่ะพี่น้อง จับกัดเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ซดฮ้อนๆ โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นเห็ดบ้านเฮาคือสิแซ่บกว่านี้อยู่จ้ะ แต่ว่ามันหาบ่ได้เนาะ ได้แต่เห็ดนี่ล่ะ หูหนู เห็ดฟาง เห็ดต่างๆ ใส่หน่อไม้หน่อยนึงค่ะ ก็จะมีไก่ย่างค่ะพี่น้อง ที่หนูอบหม้อเมื่อกี้อะค่ะ นี่ค่ะ ออกมาก็สิเหลืองอ้อยสีละค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ อยู่นี่กินไก่แทบทุกคาบค่ะ แทบทุกมื้อค่ะพี่น้อง ก็สิมีแจ่วค่ะพี่น้อง แจ่วบักขามนี่แหละค่ะ ใส่น้ำบักขามเปียกคนใส่ ใส่ผักอันหอมเปรย์ กินกับแจ่วแซ่บค่ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าค่ะ มาค่ะ เมนูอีสานบ้านเฮา คือเก่าคือเดิมค่ะ ช่วงเช้าจะเป็นเมนูอาหารอีสานเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ายามมื้อแลงสิกินเป็นข้าวสวยก็สิเบาๆ เนี่ยค่ะ มาจ้า ทุกผู้ทุกคนมาซดแกงเห็ดนำกันฮ้อนๆ ค่ะ